ค่ะ นี่ต้น เขาเรียกต้นอะไรนะลูก ต้นผาจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดอลังการงานสร้างเมื่อก่อนมันเคยนะ เมื่อก่อนเคยมี2ต้นอยู่คู่กันนะคะแต่ตอนนี้ต้นหนึ่งตายไปแล้ว ต้นหนึ่งก็คืออยู่กระถางนี้ เอาบัวมาปลูกต้นนี้ก็ไม่เลวเนาะ โอเคนี่เดี๋ยวไปดู อันนี้ต้น อะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้น โอ้โห นี่เขาตากผ้าพอดีเดี๋ยวรูดราวผ้าไปก่อนนะ นี่มาดูตรงนี้สว่างพอไหม แนะนำต้น ละมุด ทำไมทุกวันนี้รู้สึกผลไม้ จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจากจีนหรือจากที่อื่นๆเนาะเข้ามาปลูกในประเทศไทยเยอะมาก บางทีคนไทยก็ลืมต้นไม้ดั้งเดิมผลไม้ดั้งเดิมคือต้นละมุด แต่ที่บ้านเอามาปลูกไว้นะคะเดี๋ยวมาดูความดกของเธอนี่ อายุแค่2 ปีหรือว่าปีหนึ่งก็ไม่รู้นะคะนี่คนปลูกบอกไว้ ส่วนที่บ้าน ดูลูกของเธอนะคะนี่ค่ะลูกของเธอค่ะ ดกมากดูนะคะดูนะตื่นเต้นมากเลยนี่คือลูกของนางนะคะนี่เห็นไหมคะ ต้นเตี้ยระดับต้นของมันลูกไม่สูงมากไม่สูงมาก ดูนะคะต้นนี้ดูนะดูนะ เดี๋ยวเราจะเปิดขึ้นมาให้ดูนะคะนี่ รากดินอยู่ต้องขอบอกว่ารากดินอยู่นะคะนี่ ต้องเปิดดูกันเลยนี่ นี่นี่นี่ต้นนี้ดูนะคะ ดกมาก ดกมากจริงๆเนาะนี่ ตัวเองมาเห็นเราตื่นเต้นมากนี่ต้นอยู่ข้างบ้านนะคะ บริเวณนี้กว้างมากแต่มีอยู่ต้นเดียว ตัวเองชอบมาก ตอนนี้ยังกินไม่ได้ยังกินไม่ได้อยู่นะคะต้องรออีกสักนิดหนึ่งนี่โตยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวโตเต็มที่แล้วก็มาเก็บกินที่ต้นได้เลยไม่ต้องเก็บทีเดียวหมด เดี๋ยวคะนี่อันนี้กำลังเป็นดอกอยู่เนาะ ดอกเล็กๆอย่างนี้เขาเรียกว่าดอกมันเอาอยู่ตรงไหนนะมาเมื่อวานเห็นอยู่ดูลูกมันไปกันแล้วนะคะนี่ แอบอยู่ใต้ใบค่ะ สมบูรณ์มากเลยนี่ยังไม่โตเต็มที่นะคะ อีกนิดนึงก็จะโตกว่านี้อ่ะกิ่งนี้ไม่มีเนาะดูกิ่งนี้นะคะ <laughs> ตัวเองตื่นเต้นมากที่เห็นมันเนาะ นี่ยังอ่อนๆอยู่เลยยังไม่โตนะคะยังไม่โตเต็มที่ว่าตื่นเต้นมากเลย มีไว้บ้านละต้นก็ไม่เลวนะคะเพราะว่าเรามีที่ดินเยอะมาก อันนี้ก็คือต้น มะกรูดนี่ ดกมากเลย ดกมากเลยนี่ต้นมะกรูดที่บ้านนะคะ ใครๆก็สามารถเก็บกินได้เลยเนาะอันนี้ต้นมะกรูดที่บ้าน3 นาทียังลูก